นะเจ็บมั้งนะลูกนะ
เสียงรถเหมือนยางระเบิดนะฮะ
อืมเสียงคล้ายๆยางระเบิด
ใช่
แล้วยังไงต่อพี่
แล้วรถก็แฉลบลงไปข้างคู
ครับผม
น่าจะไปชนชนเสาไอ้ชนชนเสาไฟ
ครับผม
แฉลบลงไปเสาเสาไฟแล้วก็ น่าจะไปโดนไอ้ต้นต้นไม้ต้นนั้น
ครับผมแล้วแล้วดูแล้วน่าจะมีการเสียงเบรกเสียงอะไรไหมก่อนที่จะมีชนไหม
อืม
ไม่น่ามีนะ ไม่ไม่มีเสียงเบรกไม่มีเสียงเบรก
ก็คือได้ยินเสียงดังอย่างเดียวแล้วก็
ได้ยินเหมือนเสียงยางระเบิดทีนึงแล้วก็เสียงดัง
แล้วก็เสียง
อ๋อ
แล้วรถชนอะไรแบบนี้ใช่
ยางระเบิดก่อนค่อยชน
ใช่
อืมโอเคโอเค
อ๋อครับ